ฮัลโหลครับ พบกับ MosMinecraftTV นะครับ
แต่แม่งก็จอใหญ่สวยดีนะเว้ยแท็บเล็ตเนี่ย
อ๋อโอเค ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ พบกับ MosMinecraftTV นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปตามล่านะฮะ Enderman นะครับ หลังจากที่เราได้ไป Nether กันแล้วนะ ไปเอาแท่งเหล็กกันมาแล้วนะ วันนี้เราจะมาทำ Ender Eye นะฮะ หรือว่าลูกกระตานั่นเองนะฮะ ตาย ตอนนี้รู้สึกหิวมากเลยนะฮะ
เอาใครยิงโกเลมกูนะ กูเอง
หลังจากที่วันนั้นนะฮะ โอ้ย ไป dungeon กันนะฮะ แบบ อุ้ยเจอเกียวตันอุ้ย น้องตั้น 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 ใช้ดาบเด็กให้มัน ให้มันพังไปก่อน เย้ สวัสดีสไปเดอร์ เฮ้ย เรียบร้อย เฮ้ย ไม่เอา
โอ้โห
โอ้ย
creeper
ลุงกันใหญ่เลยครับผม
กูเจอ creeper ว่ะ
เราเจอสองตัว ดรอปที่ยิงมาให้ด้วย โอ้ย โอ้โห เกิดต่อหน้าเลยครับผม ระบำชาวเกาะอยู่นั่นแหละ เอ้ย <laughs> สะดุ้งแป๊บ อ๋อ พี่ตั้นนะ ไม่เอานะ พี่ตั้น โอ้ย
อ่า ตอนนี้ผมฆ่า เอ่อ อะไรนะ creeper ไปได้สองตัวแล้วฮะ
โอ้ย โอ้ย ใครยิงวะ โอ้ย ใครยิงวะ โอ้ย
มีอยู่ตัวเดียวละ ธนูที่ drop มาจาก skeleton ใกล้พังฮะลูกศรเหลือสี่สิบเอ็ด
เว้ย เดี๋ยวอนาคตอาจจะทำ Creeper Tower นะ โอ้โห น้องตั้น ไม่เอานะน้องตั้น ฮึบ โอ้โห ลำบากเหลือเกิน อ๋อ ดันเจียนอยู่ตรงนี้
เรา
อุ้ย อื้อ วิ่งไม่ให้มันตบอีกไง โอ้ สวัสดี โอ้ย น้องตั้นไม่เอาน้องตั้นเออวิ่งวิ่งวิ่งรอบอยู่ต้นไม้แหละ ขอบอกโคตรฮาวิ่งรอบต้นไม้อะ แล้ว skeleton มันก็ตามเราใช่ป่ะล่ะมันก็วิ่งรอบตามด้วย เออวิ่งกันสามรอบไปเลยฮะ เออเออเราไป biome ตรงนั้นกันโอ้ฮะไอ้มอส
เออผมว่าบ้านคุณไอ้นี่ไม่มีทางเข้าแน่เลยครับประตูเหล็กไม่มีปุ่มกดนะฮะ
เออประตูเหล็กไม่มีปุ่มกดจำได้ มันจะเข้ายังไง เฮ้ยเจอ Enderman แล้วครับผมอือหือ
เอาอะไรวะ
มองฉันสิ
monster อยู่ใกล้ๆฮะผมไม่สามารถนอน
มองฉันสิ เออมามองฉันสิ
ต้องไปเคลียร์กับ monster ก่อนนะฮะผมถึงจะนอนได้
เบอร์ creeper ดิ
skeleton นะฮะ
อยู่ไหนวะเนี้ย อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ Enderman
ผมไม่เคลียร์แล้วฮะโดน skeleton ไล่ตีฮะ
ได้อะไรนะ
ไล่ตีฮะ
อ้ว เอื้อ
ไม่เคลียร์ไม่เคยแล้วนอนบ้านคุณมอสก็ได้
เอ้ย creeper หวัดดีครับเพื่อน โอ้ย
โอ้ย ใต้บ้านเขานี่รู้สึกว่า ใต้บ้านของคุณไอกับคุณแอดไม่ปักทอสกันเลยนะฮะ monster เกิด
ยืนตะแลวอะไรตรงนั้นครับ
โอ้ยนอนละ
อ๋อมีลูกธนูอันหนึ่งนี่หว่า อยู่ไหนครับ คุณมาเคลียร์กับผมเดี๋ยวนี้ Enderman คุณมาเคลียร์กับผมเดี๋ยวนี้ ไม่ไม่เคลียร์ใช่ไหมฮะไม่เคลียร์ใช่ไหม
คุณมอสจะไหนครับเนี่ย มอสจะไหน
นะ อยู่หลัง biome อยู่ที่เดิมที่เราตามล่ากันอะ Enderman คุณไปไหนคุณมาเคลียร์กับผมเดี๋ยวนี้
อยู่แถวๆบ้านในแอคปะ
เจอแล้ว จะตายแล้วครับผม อุ้ย
เดี๋ยวตาหลัง
<laughs> ตอนนี้
นางงมยินเสียง
ตอนนี้ขอ Enderman ก่อนนะ ตอนนี้เรายังไม่เคลียร์กับ Enderman เลยฮะ อืม โอ้ เออ fail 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 ได้นะ Enderman นะ โอ้ย กระตุก
Enderman ตายแล้ว
ได้ลูกอมสเต็ปซิลมาปะ
ไม่ใช่เฮียได้แต่เลเวลเนี่ย
อ้าว ชิปหายแล้ว
กูไม่มองหน้า Enderman อะแล้วพอไอเนี่ย
เอาใหม่นะครับ เอ่อ
Enderman เผลออะ
time อ่า
อุ้ยพ่อมดไอ้สัส
time set นะครับ night ที เอส ทีครับ
ไอ้เหี้ยโดนยาพิษเย็ดเท่ตายแน่ๆยาท่อนพิษ
ติดพิษได้ไงอะ
ไอ้เหี้ยพ่อมดอะดิ
ไหนวะพ่อมดตายยัง
ตายแล้วเนี่ย ได้ขี่เรือไอ้หินเรืองแสงมา
เฮ้ยอย่าพูดผิดสิครับอ้ว ไม่เอาอะน้องตันไม่เอาไม่เอาน้องตันไม่เอาเอื้อ
ไม่เอาทอมเบ้
เอื้อ เอื้อเอื้อ
ไม่เอากูจะตายแล้ว
ตรงนั้นที่ Enderman เยอะนะเราต้องไปตรงนู้น เราเห็น Enderman บ่อยมากนะ ที่ตรงนี้เราเห็น Enderman บ่อยมากแล้วก็ Creeper นะฮะ ถ้าไม่มีก็นะโอ้สวัสดีครับแมงมุมเออสวัสดีครับ
คุณแอดกับคุณไอไม่ปักทอสกันเลยนั่นเองเราถึงเห็นบ่อย
เออโอ้ยร้อนแรงนะ โอ้ยเพียบเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
โอ้ยช่วยด้วยโอ้ยโอ้ย
เมื่อกี้นี้มันเช้าแล้วไม่ใช่เหรอฮะ คุณมอสไปเล่นอะไรเนี่ย
โอ้ย โอ้ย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  ตูม
คุณมอสเล่นอะไรเนี่ยเมื่อกี้มันเช้าแล้วนะฮะ
เราไปตั้งให้มันมืดอีกทีดิ ตูมนะฮะ ตายหาเลย เกือบตายเลย เลือดมีรีเจน อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งดิ เออ หาที่หลบก่อนนะตอนนี้ไม่ไหวจะเคลียร์นะฮะ ไม่ไหวจะเคลียร์ตอนนี้เอาเคลียร์ไปก่อนนะฮะ เออมีเออมีอาหารมีอาหาร เออ เอา
อย่าถามเลยนะฮะว่าตอนนี้ผมอยู่ไหน ผมอยู่ในสถานที่ที่ไม่ปลอดภัย
ไม่ปลอดภัยหมดเลยแฮะ สวัสดีครับอืมขอสัมภาษณ์หน่อยครับทำไมคุณร้อนแรงขนาดนี้ฮะ <laughs> ร้อนแรงอะร้อนแรงบางคนถามมามันคืออะไรฮะ คือติดไฟนะฮะ ร้อนแรงฮะร้อนแรงนะฮะร้อนแรง ร้อนแรงนะร้อนแรงร้อนแรงร้อนแรงนะร้อนแรง
รู้สึกว่าผมจะเข้ามาในดันแล้วจับทางไม่
ร้อนแรงนะครับร้อนแรงไม่ได้ทำได้แจกกูหรอกไอ้ creeper เอ้ย ไปกินไปกลับบ้านไปรับประทานนมไป กลับบ้านไปรับประทานอุ้ยกอดทอง อุ้ยกอดเพชรพูดผิด สองตัวเลยเหรอเพื่อน ไม่ดีมั้ง ไม่ดีมั้ง โอ้ได้กรอบเพชรมาอันนึง อุ้ย ตกใจ <laughs> อ้าว เราเล่นไหมครับ อ้าว กระโดดทำไมเนี่ย กระโดด กระโดดตายทำไมเนี่ย
มันหา
อุ้ยตูม
ก็กูเจอทางออกแล้ว คือมันขึ้นไม่ได้กูต้องกระโดดข้ามเอาอะ
ตอนนี้ไปก่อนนะ จะตายแมวอยู่นะ ตายแมวเลยครับ อุ้ยกระตุกฮะ แฟบ แฟบทำงานผิดปกตินะฮะ แบบ อืม ตามล่ากันต่อนะ โอ้โห ยังมันกับ creeper ไม่หายเลยนะฮะ
ทุบยิงดู skeleton ผมไปตามล่าที่อื่นดีกว่า
ตามล่าที่ไหนอะ ที่เนี่ยมีดีอยู่ที่เดียวแหละ แต่ที่ให้ดีกว่านี้ที่ อะไรอะ
ที่ที่ไม่มี
เฮ้ย อะไรยิง ไม่เอา น้องตั้น ไม่เอา น้องตั้น ไม่เอานะ น้องตั้น โอ้ย อ๋อ สวัสดี
ไปภาคนี้ซอมบี้ไม่ถูกบ้านว่ะ
ทุบ ทุบ ทุบแน่ถ้าประตู เฮ้ย
เฮ้ยซอมบี้อ้าว โอ๊ยไอ้สัสซอมบี้เด็ก
ได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว โอ้ สวัสดีครับ คุณซอมบี้ครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะฮะ คุณจะมาตีผมเรื่องอะไรนะฮะ อ้าว ยังไม่ทันได้ ยังไม่ทันได้ตอบเลยตายซะแล้วอะไรวะ
คุณดื้อไงคุณดื้อไง
เมื่อกี้เห็นตาแมงมุมแวบๆอยู่แถวๆนี้นะฮะ
ผมตีคนคุณดื้อ
เออ มา ไม่ใช่นะเห็ด
เออในบ้านผมก็มีโกเลม
ถุย เห็ดนะฮะ
ตัว
ไม่ใช่อะไร creeper นะ เราไปตามล่า creeper กันก่อน
ไอ้บ้านผมอีก
เย้
ไอ้ที่อยู่อีกฝั่งนะฮะ
เฮ้ย creeper creeper มียา speed เว้ย
มันมีเสียงแรงอยู่ผมนึกว่าตาแมงมุม เพราะผมไปยิง
creeper มียาเอ้ยไม่ใช่ creeper
ผมไปดูดีๆแม่ง
แมงมุมมียา
ดอกกุหลาบ
speed นะ ไม่รู้นะที่เห็นแวบๆนะฮะ เออ เอาอาหารมาให้ก่อน ระหว่างทางก็จะมีอาหาร
อะไรวะ
โอ้ย
หาเรื่องกูหรอกโกเลม โกเลมหาเรื่องเปล่าโกเลมดื้อเกลือชนแค่นี้ไม่กล้าชนต่อ
<laughs> เราก็ใครไม่ทะเลาะนะฮะ ทะเลาะกับ โอ้ย น่ากลัวเว้ย
ตัวที่ตีแรง
เออ โอเค ไหนๆก็ไม่ได้ Enderman ละ เดี๋ยว
เดี๋ยวตายเลย
เออ Enderman จ้า โอ๊ย ตกน้ำ เฮ้ย ตูม <laughs> อุ้ย หนีแทบไม่ทันนะครับผม เอาตีกันไปเอาตีกันไปนะครับ อะไร อะไร เป็นอะไร โอ้
กูกูจะบ้าไปกินหินเรืองแสง
อะ หิน หิน มอสใจเย็นดิมอส
ก็หินไง
เมื่อกี้เราได้ยิน
กูก็บอกว่าหิน มึงนี่มึงมั่วแล้วมึงเริ่มมั่วแล้ว
skeleton ครับ skeleton ครับ ผมพุ่งเข้าไปหาเลยครับ ไม่ได้ฮะ มันชอบมายิงธนูตุยหลังนะนะ
Walker
ไม่เอาครับ ไม่เอา ไม่ดีนะ ไม่ดีนะ อ่า ไม่ดีนะ
Walker ครับ Walker ครับ ตอนนี้เราอยู่ใน The Walking Dead ภาคพิเศษภาคพิเศษ
The Walking Zombie เลย เอากระตุกนะฮะ แฟบทำงานนะฮะ แฟบทำงาน
เต็มเลยครับ monster เจอคลิป โอ้ยตกแล้ว
อุ้ยไม่ไหวนะ สเกลซ่อง สเกลซ่อง skeleton นะฮะ เรารีบพูดนะฮะ
อ่า
อู้ ยังจะตามอีกนะครับผม ตามมาทำเพื่ออะไรนะฮะ จูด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 ู แห่ ไม่ดีนะคุณ คุณตั้นนะ ไม่ดีนะ คุณตั้น ไม่ดีนะ คุณตั้น คุณตั้นนะ โอ้ย ยังจะมีอีกเหรอฮะ คุณตั้นนะ ไม่เอาฮะ คุณตั้น ใจเย็นครับ คุณตั้น เออ อย่าร้อนแรงนะฮะ อุ้ย เออ เช้าแล้ว
ดำน้ำนี่ ดำน้ำนี่ creeper ฮะ
อุ้ย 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 จะยิงอย่างเดียวเลยเหรอครับ ผม ไม่เป็นไรอะ เจอคลิปอ้าว What the แมวเมียว
ผมรู้แล้วผมเกลียดตัว ผมรู้แล้วผมเกลียดตัวอะไร
หืม
ผมเกลียดพ่อมอส
พอมอส
มันทำให้ผมเลือดเหลือหนึ่ง
อ่าเออ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
คุณมอสฮะ
การตามหา เอ้ย ไม่ใช่ตามหา ตามล่า Enderman นะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ ก็ยังไม่มี Enderman โผล่เลยสักตัวนะ มอส มานี่มา ไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะตอนกลางคืนใหม่ ไป biome ตรงนู้นกันที่เราเจอ
เฮ้ย
creeper วันนั้น <laughs> ที่เราหนีไม่ทันอ่ะ
นี่ไงมาอีกเนี่ย อ๋อหลังบ้านแอคอะ
เออนั่นแหละที่เป็น biome ไอ้นั่นเต็มเลย
แล้วใครมาปลูก Nether วะเนี่ย
แป๊บนะ นิวล็อกนะฮะ
หลังบ้านแอคมี
ไม่ใช่ล็อกแบบมันๆนะฮะ ล็อก ล็อกก็คือล็อกเหมือนล็อกประตูบ้านเลยนะ อ้าว อยู่นู่นเหรอ เฮ้ย ทำลายที่ทำลายไอ้คำว่า fuck นะ ทำลายที่ทำลาย
ทำอะไร
ทำลายคำว่า fuck นั่นน่ะ เฮ้ย นั่นบ้านใครวะ บ้านคุณหาเหรอ
เออ วักเนี่ยเหรอ
คุณสิงหายังไม่มาเล่นนะฮะ
ตีเลยเหรอ
เออ ตีไปเลย คำว่า
ตีเลยเหรอ
fuck นั่นน่ะ เอาไปเลย เออ ตรงนี้ดี ที่โล่งดี เหมาะกับการล่า อันนู้นน่ะ อ่า เราก็มาตอนกลางคืนใหม่นะ time นะครับ set นะครับ
เออมอส
night ght นะครับ
มานี่หน่อยเด็ก ผมเจอสิ่งก่อสร้างที่ไม่ประสงค์ว่าเป็นคนสร้าง ฮะ
time set night นะฮะ เออ โอเคนะครับ
เออลงมาข้างล่างหน่อยฮะในไบโอมอะ
ไปโอมไหนครับ
ลงมาข้างล่างเลยฮะ มันมีหัว Wither skeleton ไว้อยู่ด้วยใครมาทำไว้
ไหนนะ
อยากรู้
หัวอะไรนะ อ๋อ เจอชื่อ โอ้ย
เนี่ยเห็นยังฮะ คนสร้างหรือว่ายังไงมันเกิดเอง
ไม่มีคนสร้าง นะฮะ อ่า ก็เราไปล่ากันต่อนะ เล่นไม่รีเจน โอ้ เจอแล้ว ได้ยินเสียงแวบๆ โอ้ creeper นี่แหละที่ต้องการนะครับผม โว้วโว้วโว้วสวัสดีนะครับผม
ยังมุมโอ้โห
โอ้
โอ้หมออย่ายิงโอ้หมออย่ายิงหน่อย
ไม่ต้อง
ลูกธนู เอาลูกลูกธนูอ่ะ
ไม่รู้เลย เออเอาไก่ไปกินกัน
มึงเอาแม็กกระทั่งไก่ มึงเอาแม็กกระทั่งไก่เหรอ
อุ้ย โอ้ย
เชี่ยธนูแตก ไอ้เชี่ยธนูแตก แม่งใส่เกาะโซ่ แม่งใส่เกาะโซ่
ไปล่าเลยก็แล้วกันนะ อุ้ยเพ้อ โอ้ย จะผลักมาทำไมมอส โอ้ย
ไม่ใช่ต้องช่วยตี
ช่วย บอกแล้วว่าไม่ต้อง
โอ้ยสเกล
ไม่ต้องมาหวังดีกับเรา
ฝูง skeleton ไอ้
โอ้ยเพียบเลยไป โอ้ยจะจะตายแมวเอาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยแมงมุม โอ้ย ไอ้ตายเหอะตายตายตายเราตายแน่
สัตว์ skeleton
เออ
เราต้อง enchant ธนูแล้ว โอ้ยเราต้อง enchant ธนูแล้ว
หนีก่อนแป๊บ หาที่เล็งก่อน
เออหมอแปลกอดทองมาใส่ เออหมอแปลกอดทองมาใส่นะ
เรามีเกาะเพชรอยู่ฮะ
กูเจอแต่เกาะทอง กูเจอแต่เกาะทอง
เราได้มาจาก ติดไฟไปนะฮะ โอ้ ตึบ
ชาธนู ชาธนู
ตอนนี้ อี เอ็กซ์ พี เต็มพื้นไปหมดเลยฮะ ไก่เกิดตรงนี้เต็มเลยอะสงสัยเป็นไบโอมไอ้นั่น ไม่เอานะครับ อุ้ย น้องตั้นไม่เอาน้องตั้นไม่เอาอ่ะน้องตั้นน้องโอ้โหไอแมงมุมเอ้ย จะตายแมวอยู่แล้วตายแมวแล้วโอ้ยจะตายแมวแล้วหนีก่อนหนีก่อน
มอสเอาปานกลางพอเถอะ
หนีก่อนโอ้ยวิ่งไม่ได้แล้วโอ้ย โอ้ยไม่ไหวจริงๆล่าในโหมด hard นี่เป็นอะไรที่แบบ
อะไรที่แบบคือคืนมาก อะไรที่แบบคือคืนมาก
คือคืนนะคือคืนจนแบบไม่ไม่ลืมเลยว่าหลอดอาหารตัวเองว่ามีมีมากน้อยแค่ไหนนะฮะ โอ้ย
แม่งไม่เชื่อกูไงให้ปัก โอ้แม่งไม่เชื่อกูไงให้ปักทอด
ไม่ต้องปักหรอกเออตรงนี้เราไม่ได้เอาไปทำอะไรอยู่แล้ว
ไม่ใช่หมายถึงแถวบ้านเนี่ยไอ้ ไม่ใช่หมายถึงแถวบ้านเนี่ยไอ้พวกไอ้แอกเนี่ยข้างล่างบ้านอ่ะไม่ปักเลย
อ๋อหนีอีก ไม่ต้อง
หิวอีก
เฮ้ย ซอมบี้เป็นผีที่แบบ หยาบคายมากเลยนะฮะ ชอบด่านะฮะ มอส
ทำไมวะ
ไอไอตืดไอตืด
ทำไมวะ
<laughs> ชอบด่านะฮะเอ้ยเราต่อไปนะฮะเราไปตามล่า creeper กันนะ
ใช่
เราเจอ creeper อยู่ โอ้สองตัวสวัสดีนะครับผม โอ้ย โอเค ชึบ อ้าวตายแล้วเหรอโอ้ย โอเคไบโอมตรงตรงนี้เป็นที่น่าสวยงามมากนะฮะ เฮ้ยเจอ Enderman แล้วครับผม ซอมบี้อย่ามาขัดขวางนะ yes
ออกไปไหนแล้ววะ ออกไปไหนแล้ววะ อร่อยดีว่ะเฮ้ออร่อยดีว่ะ
อมสเต็ปซิลน้ำผึ้งมะนาวนะไม่ใช่
ไอสัตว์อร่อยดีเออไอสัตว์อร่อยดี ปานกลางพอมั้ง ปานกลางพอมั้ง
อ่าไหนๆมันก็จะเช้าละเออก็แค่นี้ก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยว อะ อ๋อ ตัวเอ้ยเห็นเป็น redstone อ๋อ นั่น ตกบันไดเจียนอีก หนีหนีหนี โอ้ creeper เอ้ย creeper ไม่เอาดิ โอ้ยไอแมงมุมเอ้ย
จุดไฟให้ creeper จุดไฟให้ creeper ดิ
ระเบิดดิ
ไม่ระเบิดหรอก
ระเบิดจุด
ไม่ระเบิดหรอก
จุด เอาเออ
ไม่เหลือ
กวนโซ่ตีน โอ้ย creeper
คือเอาโซ่มากวน คือเอาโซ่มากวนตีน
กวนตีน เออมานี่มา นี่ทำไมเรา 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 ใครสั่นวะ
ใครกูไม่รู้ ใครกูไม่รู้
มอสแน่ๆเลย
กูไม่ได้สั้น กูไม่ได้สั้นใครกูไม่รู้ ไม่รู้อ่ะ
มอสอะสั่น ไม่ต้องเลย
ไปเล่นซ่อนแอบกันบ้างนะไหมครับไปเล่นซ่อนแอบกันบ้างนะไหมครับเนี่ย
ไม่เอาอะ โอ้เช้าแล้วเออเราก็ได้แค่ลูกอมสเต็ปซิลแค่อันเดียวเอง โอ้
จมน้ำตาย
เราต้องมีทริคในการตีนะซะละ gunpowder ตรงเนี้ยตรงเนี้ยฐานเพียบเลยมาช่วยกันขุดหน่อยสิ
สัตว์บักออกจากบ้านไม่ได้ สัตว์บักออกจากบ้านไม่ได้
โอเคเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะ อ่าโอเคครับอ่าขอบคุณที่ติดตามชมนะครับตามล่า Enderman นะฮะก็ ก็ได้ล่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ